มาเด้อโอ้โหฟินฟินกับบรรยากาศนอกบ้านวันนี้ อากาศดี โอ้ย สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเด้อ ว้าย ฟินฟินฟินจังเลย อื้อหือ ใส่วุ้นเส้น ขิง ฟินมากเลยจ้า ทำกินเองเอารสชาติแบบไหนได้เลย ต้นหอมก็พอใจมากเลย อืมเหมือนพระ เมืองไทยแทบชัดเลย อืม แตงกวาจากสวน มองดูนึกว่ามันแก่ มันยังไม่แก่เลยนะ จะบอกเดี๋ยวก็หาว่าโกหกเลย อร่อยกว่าซื้อเยอะเลย ซื้อมันออกจืดๆอ่ะอันนี้มันหวาน จี้โกรงเนอะ ไม่ใช่จิ้งหรีด จิ้งหรีดมันจะเล็กกว่านี้ ตอนแรกตอนแรกที่ยายกินตัวนี้นะ คนที่เลี้ยงแถวบ้านก็บอกว่า ถ้าได้กินตัวนี้น่ะจะลืมจิ้งหรีดไปเลย เออ พอได้กินตัวนี้ลืม มันมันมัน อืมมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ มาช้าก็อดดิเนี่ย นึกอยากกิน หาหมูไม่เจอ ต้องเอาหมูมันๆ ถึงจะอร่อย เมื่อวานแฟนยายไปล้างตู้ ไปรื้อตู้ล้างตู้ ก็เลยเจอ อืม อืม วันนี้กำลังพอดีอร่อยมากเลย มีคนบอกว่าซื้อที่เมืองไทยไม่อร่อย <coughs> ไม่อร่อย จริงๆ รสชาติที่เมืองไทยก็อร่อยเหมือนกันนะ แต่ว่า มันต้องได้น้ำ อืม อร่อย มันต้องได้น้ำ ได้เวลา ไม่ถึงเดือนนึงนะ ประมาณเดือนหนึ่งอย่างมาก มันถึงจะอร่อย แล้วก็ ไม่ต้องให้มันโดนแดดมาก อยู่เมืองนอกก็ก็เหมือนกันนี่ อันนี้น่าจะ อันนี้น่าจะ ไอ้นั่นไปแล้ว เห็นไหมมันได้เวลา มันก็ยังอร่อยอยู่ แต่ถ้าปล่อยไว้อีกนานมันจะ ฉุน มันจะเผ็ด รสชาติคล้ายๆหัวไชเท้าเลย อืม ดูเพื่อนๆเวลาอยาก ทอดไส้กรอกกลัวไม่อิ่ม ไปเอาจิ้งหรีดมาทอด ทีนี้ก็จะเยอะสิ อืม วันนั้นไปหาเพื่อนคนไทยเอาไปฝากเขา เขาเพิ่งทอดกิน เขาบอกว่าอร่อย อืม จริงๆเมื่อเร็วนี้แฟนยายจะไปขายของตลาดนัดนะ แต่อากาศมันไม่เป็นใจ เนี่ยมืดมาอีกแล้ว แต่วันนี้พยากรณ์อากาศบอกตกไม่เยอะ พรุ่งนี้มะรืนนี้ตกเยอะ อืม ไข่เต็มท้องแล้ว อืม สวยมากเลยนะ กินไปก็เหลือบไปมองเห็นหญ้าตั๊กแตน อืม อืม หมดไปสามอันแล้ว อืม มันเหม็นๆอะไรอะ ใครเผาอะไรอะ เหมือนคนเผา โอ้ยอิ่มเพื่อนๆ ไปแค่นี้แหละ อืม อะไรอะเดี๋ยวยายเข้าไปดู มันกลิ่นอะไรไม่ไหม้อะ เดี๋ยวไปหาลูกก่อน